ใส่กรอกนี่พอดีเลยบ่เปรี้ยวแห้ง อืม พอดี สวัสดีค่ะคำนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะคำนี้นัดได้ใส่กรอกอีสานเนาะค่ะใส่กรอกหมูจ้ะ ใส่กรอกสูตรสุรินทร์เนาะค่ะพอดีนัดหูจักกับเพื่อนคนไทยเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดไส้กรอกขายค่ะนัดก็เลยไปซอยอุดหนุนมาค่ะมามาลองกินกันเนาะค่ะว่าแซ่บหรือบ่เนาะจ้ะนัดบ่ทันได้ชิมอยู่เนาะค่ะเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆจ้ะพี่น้องจ้า เว้ามากกับน้ำลายแตกผักเคียงข้างเขามีหยังนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้าผักเคียงข้างก็จะมีขิงดองจ้ะ แล้วก็พริกค่ะพี่น้องลูกโดดลูกโดดค่ะพี่น้องแล้วก็กระเทียมจ้ะ แล้วก็ กะหล่ำค่ะ ผักชีจีนค่ะพี่น้องแล้วก็ผักกาดเนาะค่ะ เอ่อแตงกวาจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละค่ะมีแค่นี้ค่ะพี่น้องเมื่อกินข้าวจ้ะมื้อนี้นะสิกินใส่กรอกนะ คิดว่าจะคิดอยากเนาะค่ะพี่น้องมา มากินกันเลยค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อืมน้ำลายแตกพี่น้องมาเด้อจ้ะมากินกันนัดเด้อจ้ะ อืม อื้อหือ แซ่บ กระเทียม อืม แซ่บด้วยจ้ะพี่น้องจ้า บ่เปรี้ยวแห้งเกินไปพอดีเลยรสชาติ อืม อืม เผ็ด ลูกโดดเป็นหน่วยพี่น้อง กระเทียม อืม พี่น้อง แซ่บ แซ่บด้วยจ้ะ ผู้ใดอยากไปอุดหนุนเพิ่นก็ อุดหนุนได้เนาะค่ะผู้ใดอยู่แถวนัดอยู่เนาะค่ะแถวคอมเบอร์หรือว่าแถวนิวเท่านาจังซี่แถวเบลฟาสต์นะคะก็สั่งได้เด้อจ้ะ อืม ขิงดอง เปรี้ยว อืม อืม แซ่บ พริกกรอบ มันเด้อจะกินกันนัดเด้อจ้ะ อืม ไม่กินหอดเขา <laughs> กินเอ็มเลย คือหอดบ้านนะจ๊ะเนาะพอหายคือหอดบ้าน อืม เนื้อเนื้อแล้วจ้ะพี่น้องอืมใส่กรอก อืม มันเด้อจ้ะมาจับมากัน อืม ครับ ได้หลายแล้วจ้ะโลนึงได้หลายจ้ะว่า แล้วก็แบ่งแช่ตู้เย็นไว้ เพื่อกินมื้อหลัง เมื่อปีพ่อลุงคนบอกว่า ถ้ากินลูกโดดน่ะต้องกินให้เบิดหน่วยเลยถ้าไปกินกัดครึ่งน่ะมันสิเผ็ดแม่นบ่จ้ะ อืม <laughs> รอพริกนี่บ่เผ็ดแล้วจ้ะหวานกรอบ เม็ดก็บ่มีมีทั้งหัว อืม กระเทียม ขิงดองนี่แบบเปรี้ยวแห้ง อันนี้ซื้อในเทสโก้จ้ะพี่น้อง อืม เปรี้ยวแห้งก็ใส่กรอก ใส่กรอกนี่พอดีเลยบ่เปรี้ยวแห้ง อืม พอดี หิวจ้ะ เดี๋ยวรอบหน้าเพิ่นเฮ็ดอีกสิสิสั่งนำอีกอยู่ แซ่บ เริ่มเผ็ดลูกโดด ลูกโดดหลายนึง เผ็ด แซ่บ เปรี้ยว เปรี้ยวพอดี มัน น่าว่าแซ่บจ้ะพี่น้องจ้า อืม ใครอยากกินก็ ไปสั่งเด้อจ้ะ น่าลืมบอกไปจ้ะเพิ่นให้อืมแถมข้าวกระยาสารทมาให้นำเนาะค่ะนี่ข้าวกระยาสารทใบเตยจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งแต่แซ่บบ่จ้ะ จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะขอบคุณ คุณนิดเนาะค่ะ ที่เอา อ่าข้าวกระยาสารทแถมให้นัดเนาะค่ะ มามาแบ่งกันกิน <laughs> เต็มถ้วยจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่านั่นกินช่วงทอดเขาใส่กรอก หิวข้าวแห้ง <laughs> เริ่มบอกไป <laughs> อืม ครับ กระเทียม ขิงมันเปรี้ยวแห้ง อืม แซ่บ เริ่มเผ็ดแล้วจ้ะพี่น้อง อืม อืม แซ่บ จ้าพี่น้องจ้านะก็สิไปกินต่อเนาะค่ะเราอยู่สองสินนะบ่ทิมเนาะค่ะแซ่บหลายค่ะพี่น้องจ้าจังได๋นะก็ขอบคุณคุณนิดมากๆนะคะที่ทำไส้กรอกแซ่บๆเนาะค่ะสูตรสุรินทร์เนาะค่ะแซ่บๆให้นัดทานเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดโหลดลงจ้าสำหรับมื้อต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ